พี่อิงฟ้าครับสรุปดราม่าที่หายตัวไปนี่ยังไงฮะ
5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย พี่ฟ้ามีการขอวันหยุดไปบ้างแล้ว
แล้วเดือนนี้แหละครับ
พี่ฟ้าเนี่ยขอ3 วัน ที่จะหยุดไปพักผ่อน
วันที่ 15 16 นี่ไปไหนมาฮะ
พี่ฟ้าไปแก้บนมาที่คำชะโนด
แต่ไม่ได้แจ้งใครถูกไหมครับ
ที่พี่ฟ้าไม่ได้แจ้งใครเพราะพี่ฟ้าอยากไปเงียบๆให้ได้มากที่สุด
อ๋อแล้ววันที่ 17ล่ะครับ
พี่ฟ้าก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม
อ่ะทีนี้ 18 ถึง 21 ล่ะ
เราได้มีการแจ้งกองแล้วว่าพี่ฟ้าจะไปไหน มี2ที่แต่พี่ฟ้าแค่ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าพี่ฟ้าจะไปที่ไหน
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราอยากไปแบบ private จริงๆ
ครับผมแต่ตอนนี้หลายคนสงสัยว่าเนี่ยกำลังจะไปแข่งที่อินโดแล้วทำไมยังพักผ่อนอยู่เลยฮะ
อยากให้ทุกคนมอง ในมุมมองของพี่ฟ้า ก่อนว่า ตลอดที่ผ่านมา ไม่มีวันไหนที่พี่ฟ้าหยุดพัฒนาตัวเองเลยสักวัน
คือบางคนเขาไม่เห็นเขาก็เลยมองว่าไม่ได้ซ้อมหรือเปล่า
สิ่งไหนที่พี่ฟ้าไม่ได้อัพลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าพี่ฟ้าไม่ทำ
เรื่องภาษาอะไรครับ
ภาษาเราฝึกทุกวันแม้ว่าเราจะไม่ได้ฝึกกับคุณครู
คือพอไม่มีภาพไม่มีวิดีโอให้เขาเห็นเนี่ยคนก็เลยไม่พอใจครับ
ผมก็โดนด่า ผมก็โดนด่า ผมก็โดนด่า
อุ๊ยแล้วบริษัทล่ะครับ
บริษัทก็โดนด่า
และที่พี่ซันเขาบอกเลยครับ
แล้วคนชื่อซันก็ไม่ใช่ลูกน้องผม
อุ๊ยนี่พี่ซันเป็นใครนะฮะพี่อิงฟ้า
พี่ซันเนี่ยจะเป็นคนที่ ช่วยพี่ฟ้าขนของทุกครั้ง ที่พี่ฟ้ากลับมาจากงาน
อ๋อแล้วเขาพูดว่าอะไรนะครับ
มาพูดกับทุกคนว่าซ้อมหนัก ซ้อมที่ไหนล่ะ คนซ้อมยังนอนรออยู่เลย
อุ๊ยเรื่องนี้นี่ยังไงครับพี่อิงฟ้า
อันนี้ต้องขออภัยบอสจริงๆแทนพี่ซันด้วย ที่ พี่ซันอาจจะพูดแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าพี่ฟ้าซ้อมหนักทุกวัน แล้วอาจจะเข้าใจว่าพี่ฟ้าซ้อมกับคุณครู
และจริงๆได้ซ้อมบ้างไหมครับ
หลังจากที่เราเก็บของกันเสร็จที่คอนโดพี่ฟ้าจะซ้อมเดินกับพี่ซันที่คอนโด
บ่อยไหมฮะ
เกือบจะทุกวัน
แต่พอไม่ได้โพสต์ปุ๊บคนก็เลยมองว่าไม่ได้ซ้อมเลย
มันไม่ได้แปลว่าพี่ฟ้าไม่ทำ
อ่ะเอางี้การประกวด Miss Grand International ที่อินโดเนี่ยพี่ฟ้าจะเต็มที่ใช่ไหมครับ
เต็มที่สุดกำลังไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรที่จะ ไม่พุ่งพี่ฟ้าใส่ไม่เหยียบเบรกอยู่แล้วพี่ฟ้าใส่ไม่เหยียบเบรกอยู่แล้ว
อยากจะขออะไรแฟนคลับหน่อยไหมฮะ
พี่ฟ้าขอแค่ กำลังใจแต่สำหรับคำดูถูกหรือคำด่าต่างๆพี่ฟ้าจะเก็บมาเป็นแรงผลักดัน ตัวเอง
อ่ะโอเคแล้วกับบอสนี่จะยังไงฮะ
เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะไปเคลียร์กับบอสเอง
จะเคลียร์กันรู้เรื่องใช่ไหมครับ
ยังไงก็ต้องรู้เรื่อง แน่นอน
แต่มันก็จะมีคนคอยปั่นอยู่ตลอดแหละ
คนที่ปั่นคือปั่นด่าผมเข้าใจเปล่า
อุ๊ยสุดท้ายพี่อิงฟ้าอยากพูดอะไรหน่อยไหมฮะ
ไม่อยากจะพูดนะว่าในวันที่มันแย่ แต่ว่า เราก็ยังหน้าตาดีอยู่ แค่นี้แหละ